สวัสดีค่ะพี่น้องทักทายพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ป่าเห็ดคือเก่าค่ะพี่น้องเอาน้ำมาดามแจ๋วมาเขาป่าน้ำกันสิได้อิหยังบ่น้อมื้อนี้เอาตามมาลุ้นกันพี่น้องจ้ามื้อนี้สิเอาเห็ดร่วมเด้อเพราะว่ามีคนอยากกินว่าซั่นว่าพี่นี่แล้วว่าเก็บมาให้แน่ว่าซั่นว่าก็เลยสิเอาเห็ดร่วมมื้อนี้มาเก็บเห็ดร่วมให้เบิ่งพี่น้องจ้าเห็ดเผิ่งขาลายพี่น้องยังอ่อนๆอยู่ อ่ะมื้อนี้เฮาสิเก็บเห็ดร่วมเด้อพี่น้องเด้อเผิ่งขาลายก็ยังงามๆอยู่พี่น้องเบิ่งดอกอ่อนๆค่ะพี่น้องจ้าเอาไปแกงเนาะมันปูกระสู่ตายพี่น้องเพิ่นเอาออกว่าซั่นขนาดดินแห้งแห้งเด้อพี่น้องเบิ่งค่ะดอกงามๆเลยค่ะมื้อนี้เอามาเก็บเห็ดกับมาดามแจ๋วคือเก่าพี่น้องเข้าป่าอ่ามื้อนี้บ่มีบ่มีเวียกพี่น้องบ่มีงานอ่ะก็เลยได้เข้าป่านี่แหละพี่น้องจ้าเอาโอ๊ยนี่พี่น้องเบิ่งดอกงามๆเลยค่ะสองดอกอ่อนๆพี่น้องงามๆเนาะค่ะเบิ่งงามอยู่พี่น้องโอ้ยโดนช่วงนี้เขาว่ามีแต่พี่บ่ามาหาเห็ดพี่น้องก็แม่นพี่บ่าคือความเขาเจ้าว่าอีหลีนั่นล่ะเนาะเพราะว่าอันมันดินมันแห้งมันบ่ค่อยมีไผมาเก็บพี่น้องดอกใหญ่อยู่พี่น้องนั่นน่ะงามๆอยู่ค่ะเห็ดมันปูคือเก่าพี่น้องย่างไปย่างมาก็เหยียบเห็ดคือเก่าเด็กโอ้ยสูเด็กหน่อยอยู่ใส่มาห่อแห้งแท้นี่ค่ะพี่น้องอันนี้ขอเหยียบมันมุนๆเอาได้บ่พี่น้อง <laughs> มุนก็เอาเนาะมุนก็เอาได้อันของมักกันพี่น้องเบิ่งทีล่ะขี้ไล่ปานใดถ้ามักก็เอาเนาะนี่ล่ะคนเฮาวันนี้ก็ยังอยู่กับเพชรอืมมันปูอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นหยังดอกค่ะมากินก็เลยเก็บตั้งแต่เห็ดมันปูให้พี่น้องเบิ่งกับเห็ดมันปูคือเก่าพี่น้องโอ้เห็ดมันปูคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ได้โอ้ยเก็บยากปานใดก็สู้เด้อพี่น้องเด้อเห็ดอันนี้คนมันมักกินเนาะนี่ค่ะพี่น้องงามงามคนกระสูเห็ดกระสูคือกันพี่น้องแห้งบ่ได้ก็ขึ้นนี่เอาเก็บมวนๆน้ำกันเฮาเห็ดตะไคร้พี่น้องเบิ่งข้างล่างเพิ่นว่าสิกินได้บ่อุ้ยงามอยู่พี่น้องงามอยู่มื้อนี้อากาศจะร้อนเด้อพี่น้องช่วงนี้ว่าแต่เห็ดก็ยังออกให้เก็บเฉยอยู่เฮาเก็บแล้วเนาะนั่นน่ะพี่น้องดอก เบิ่งนะพี่น้องงามอยู่ พุ่นน่ะพี่น้อง ย่างไปย่างมากับพ่อเสยเฮ็ดผึ้งหวานเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งดอกบักใหญ่นึง เฒ่าแล้วบ่ใส่เบิ่ง โอ้บ่ทันเฒ่าปานใดยังยังตากแห้งได้อยู่พี่น้องเริ่มก็สิได้แน่ เริ่มสิอิหยังก็อ่า ยังได้อยู่พี่น้องได้อยู่เอาไปตากแห้งได้อยู่ ผัดก็ยังได้อยู่บ่บ่แก่เด้อแต่ว่าสิเริ่ม เริ่มสิเข้าวัยกลางคนว่าซั่นเถาะเออนี่ล่ะวัยกำลังแซ่บตัว ดินแกะก็ขึ้นดีดีพี่น้องขนาดดินแห้งแกเสียเลยนี่ ดินแห้งแห้งค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ขึ้น นี่ดอกใหญ่เพิ่นค่ะ พวกเจ้าอย่าฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้องข้อยเก็บเห็ด ข้อยยังบ่เบื่อเก็บพวกเจ้า ก็อย่าฟ้าวพากันเบื่อพี่น้อง พี่มาเบิ่งทางพี่อีกดอกพี่น้องเบิ่งดิน พี่น้อง โอ้ยหักซ้ำ เบิ่งเลยเบิ่งพวกเจ้าเบิ่งดินเอาเอามีดตัดตัวนี้ ตัดหากมันเอาเนาะ นี่พี่น้องเบิ่ง โคนเพิ่น ดอกใหญ่อยู่พี่น้อง อย่าฝ่าเบื่อพี่น้องข้อยเก็บเห็ดคนเบื่ออยู่พวกเจ้าก็อย่าฝ่าเบื่อมาดำเสียวเด้อ เก็บไปนำกันสั่นแน่บ่สั่นแน่เนาะพี่น้องเนาะ จักสิว่าแนวใดล่ะอือเก็บมือเดียว อืม นี่ ดอกงามอยู่พี่น้องตุปุติปิ งามอยู่พี่น้อง หาไล่ดอกหน่อยๆก็ยังออกอยู่พี่น้องขนาดแห้งคัก แห้งเนี่ย ดึงบ่ได้ต้องตัดเอา ดอกหน่อยๆพี่น้อง เพิ่งอีหยังเพิ่งแม่มดบ่พี่น้อง เพิ่งแม่มดล่ะแต่ว่าเฒ่าแล้วพี่น้อง ถิ่มไว้ให้เป็นเสื้อ สะอ่อนบ่เซาก็คือเห็ดอันเห็ดกอใหญ่นี่พี่น้อง พุ่นทางพุ่นก็มี หลายเข้าไปพุ่นข้างใน
ค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้มาดามแจ๋วก็เอาคลิปมาฝากส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะมื้อนี้ก็บ่มีเวลาหลายหาเห็ดก็บ่ได้หลายปานใดค่ะแต่ว่าก็พอได้พาอยู่เนาะเอาลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะพบพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ